สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ ทุกคนเนาะจ้ะ มื้อนี้แนนซี่พามาเฮ็ดอันน้ำปุ๋ยเนาะจ้ะ ลืมกดคลิปจ้ะ เป็นน้ำซาวข้าวหม่า ข้าวเหนียว แล้วก็ข้าวเจ้าเนาะจ้ะ แล้วในนี้ก็มีผงชูรส ผงนัวเนาะจ้ะ ช้อนหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็มีนมเปรี้ยวยาคูลท์เนาะจ้ะ ครึ่งขวด แล้วเราก็จะมาใส่ไข่เนาะจ้ะเพื่อนๆ หน่วยหนึ่ง ใส่ไข่จ้ะ อันนี้จะเอาแต่ไข่ ไข่หยังล่ะ ไข่แดง ไข่ บ่เอาเปลือกเนาะจ้ะ น้ำซาวข้าวกะมีน้ำข้าว ข้าวอีหยังล่ะจ้ะ ข้าวขาวเนาะจ้ะ ข้าวเหนียวดำเนาะจ้ะ ผิดพลาดนี่เนาะ บ่ได้ตีใส่ขวดก่อนเนาะจ้ะ ใส่แล้วเนาะไข่ เขาแตกแล้วจ้ะ อันนี้บ่ต้องหมักเนาะจ้ะ เดี๋ยวเราก็จะไปหดเลย เทจั่งใดจั่งสิเอาลงน้ำ ในน้ำมันนั่นได้ละจ้ะ ต้องมีถังบัวรดเนาะจ้ะ อัดขวดก่อนจ้ะเพื่อน กะประมาณเอาเด้อจ้ะ น้ำอยู่ในนี่ก็บ่ถึง 10 20 ลิตรดอกจ้ะ ประมาณ 10 ลิตร ก็จะผสมเนาะจ้ะ คนให้เข้ากันจ้ะ อันนี้ 12 ลิตร แต่ในนี่บ่น่าถึง 12 ลิตรจ้ะ น้ำอยู่ประมาณนี้ บ่เห็นเนาะจ้ะ ทำไม น้ำ12 ลิตรเนาะจ้ะเต็ม อันนี้ก็ใส่ไปประมาณเอาเนาะจ้ะ บ่มีหยังตายโตเนาะจ้ะ ไปบำรุงต้นไม้เพิ่มเติมเนาะจ้ะเนาะ อ้าว บำรุง กำลังเป็นหน่วยเป็นดอกรอบสองจ้ะ สตรอเบอรี่ บำรุงปุ๋ยไข่น้ำซาวข้าวเนาะจ้ะ บำรุงด้วยไข่และน้ำซาวข้าวเนาะจ้ะ อันนี้ไหลเขาเจ้ามาเนาะจ้ะ เลยเอามาลงแนวนี้ แล้วก็มีต้นหมากฮุ่งเนาะจ้ะ มาลุ้นนำกันเด้อจ้ะว่าจะรอดหนาวบ่ หดน้ำจ้ะ อันนี้ก็คือ อุ้ย งามจ้ะเพื่อนๆ ผักแพวเฮาเนาะจ้ะ จากการชำยอดเนาะจ้ะ เดี๋ยวจะเก็บไปใส่ลาบเป็ดเนาะจ้ะ แซ่บคักเด้อจ้ะ ใส่ลาบเป็ด ทุกอย่างเลยจ้ะ ต้นมะเขือเฮาเนาะจ้ะ เขือไทยเนาะจ้ะตัวนี้ อันนี้ก็กุหลาบจ้ะเพื่อนๆ โอ้ย น้ำปุ๋ยไหลทิ้ง เสียดายเด้ กำลังแตกใบเนาะจ้ะ นี่จ้ะ กะมาหดจนเบิดละจ้ะ ต้นมะฮุ่งหลายต้นอยู่จ้ะ ต้นที่สาม ต้นมะฮุ่งต้นที่สี่เนาะจ้ะ นี่ก็มะเขือไทยเนาะจ้ะ เขือไทย ผักขึ้นฉ่ายจะไปฝาก นี่จ้ะ ต้นมะฮุ่ง อันนี้บ่ทันได้มีกระถางลงเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็กำลังใหญ่เนาะจ้ะ เกิดทีหลังก็ใหญ่ช้าเนาะจ้ะ เคลจ้ะ เมล็ดผักชีที่ในเขาเจ้าหล่นตอนหมากเห็บตกก็มีเนาะจ้ะ แล้วก็เอามา ง่าที่เขาหักก็เลยเอาในเขาเจ้าลงเนาะจ้ะ ก็เกิดเนาะจ้ะ ผักแป้นกำลังออกดอกจ้ะ นี่ก็จะตัดไปฝากหมู่เนาะจ้ะเนาะ ตัดไปฝากน้อง อันนี้ก็เบี้ยหมากพริกกำลังเกิดเนาะจ้ะ เบี้ยหมากพริกกำลังเกิด ผักเพาะเมล็ดแล้วเขาเจ้าเกิดประมาณนี้ละจ้ะ บ่ทันได้ใหญ่อยู่ ออกดอกแล้ว ยังบ่ทันได้มีกระถางลงจ้ะเพื่อนๆ หรือจะไปลงแปลงก็ยังถ้าเบิ่งก่อนจ้ะว่าจะไปลงแปลงบ่เนาะจ้ะเนาะ นั่นสิเพาะในผักหอมเปรย์เนาะจ้ะ ผักชีใบเลื่อย ต้นน้อยๆ หนึ่งเขาก็ออกดอก ก็เลยลองเด็ดดอกเขาออก ก็ว่าเขาสิแตกกอใหญ่บ่ ก็บ่ใหญ่เนาะจ้ะ เอาลงกระถางแบบบ่มีส่วนโตกะบ่ใหญ่เนาะจ้ะ ตายพร้อม แล้วแนนซี่ก็จะหดไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะ หดน้ำจนแล้วเนาะจ้ะ จนเบิดแหละ แปลงนั้นว่าจะเคลียร์ลงสตรอเบอรี่เนาะจ้ะ เปลี่ยนใจ ขอบคุณทุกการรับชมเนาะจ้ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่มาส่งกำลังใจจนจบม้วนเนาะจ้ะ แล้วก็บ่กดข้ามน้องโคเนาะจ้ะ ขอบคุณทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่า แล้วก็ขอบคุณที่ไปรับชมย้อนหลังวิดีโอเก่าๆ เนาะจ้ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเนาะจ้ะ เลิฟๆ บ๊ายบายจ้า